ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ เสี่ยเขาพาผมมาที่บ้านจรวยนะครับ พามาบ้านของเสี่ยตินนะครับ นี่ บ้านเสี่ยตินครับ อ่ะ เราก็เดินไปเลยครับ โอ้วันนี้อากาศร้อนครับ แดดดีมาก เขาพามาอะไรที่อะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็เอานี่ รถของดินด่วนครับ มาเพิ่งเป็นครั้งแรกครับที่มาบ้านของเสี่ยตินครับผม นี่ นี่ดินด่วน เอา
เอา
<laughs>
เป็นไงพี่
แจ๋ว
เดี๋ยว
เป็นครั้งแรกที่ได้มา
ไปดู
ธุรกิจ
ไปดูฟาร์มข้างหลังไหม
โอ้ นี่ธุรกิจครับอู้นี่ทำอะไรอยู่อะ
ครับ
ทำอะไรทำอะไร
จัดสถานที่ครับ
จัดสถานที่ เฉพาะแต่ร่มนี่ไม่ต่ำกว่าสิบครับ รถคันนี้ <laughs> แล้วก็เสื้อผ้าอีก
เอ้ยพี่
โอ้
พี่พี่ชายบอกชวนพี่ซื้อรถทัวร์เอาไหม
<laughs> นี่
นี่
รถทัวร์เคยมีหน้าฝนนี่
เออ
รถทัวร์ทัวร์ชอบลงครับ
ฮะ
ทัวร์ชอบลง
เอา
แกตั้งฉายาให้แล้ว
เออ
ชายตั้งฉายาให้แล้ว
เออ
ดินด่วนทัวร์
นัชนีเออ ดินด่วนทัวร์อืม
คือเด็ก
นี่ครับ โอ้ มีโรงสีด้วยครับผม ธุรกิจโรงสีข้าว แล้วก็ฟาร์มวัวครับ นู่นฟาร์มวัวอยู่ข้างหลัง แล้วก็โรงสี นี่รถไถก็มาอยู่นี่ครับ รถไถเมื่อก่อนก็ใช้คันนี้ดัน ดันดันดัน แล้วก็ พอมีคันใหญ่มีเจ้าบ่อทองมาเลยเอาคันนี้มาให้พ่อแกไถนาทำนาอยู่นี่
เดี๋ยวก็ว่ารถเราไม่สะอาด
<laughs> ก็จริงแหละ จริงๆแหละ <laughs> รถไม่สะอาดจริงๆเลย <laughs> ว่าจะให้ดินด่วนออกรถทัวร์ก็ปฏิเสธซะแล้ว ดินด่วนนี่ไม่อยากเล่นรถทัวร์
ผมเล่นเครื่องบินดีกว่า
เล่นเครื่องบินเครื่องบินมันตั้งเป็นสี่สิบล้าน
เครื่องบินบังคับ
<laughs> เล่นเครื่องบินบังคับ โอ้ เดี๋ยวเราจะยุแยงครับยุแยงตะแคงรั่ว ไหนอะ เราจะยุแยงตะแคงรั่วให้ดินด่วน ออกรถทัวร์ครับ พอรถดำนี่หาคนขับยาก แล้วก็ คนขับขับแล้วชอบงองแง ใช่ไหม คนขับอะขับแล้วชอบงองแง ขับรถดำหกล้ออะ
งอแงไง
ก็งองแงร้องไห้อะไรแบบเนี้ย
รู้ได้ไงว่าเขางอแง
เราเราก็เลย จะยุแยงตะแคงรั่วแบบให้ไปหาดูรถทัวร์มารถทัวร์มันไม่มีหน้าฝนนะ วิ่งได้ตลอดนะ อืม
เยอะแล้วรถทัวร์น่ะ
ฮะ
เยอะแล้ว
เอาเยอะก็เรา เอฟ ซี เยอะเนาะ
ไปแย่งอาชีพเขาทำไม
นี่ไม่ได้แย่งเราก็ทำอาชีพของเรา
อาชีพของเราก็รถดำเด็ก
นั่นแหละเราเปลี่ยน เปลี่ยนมา รถทัวร์แล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนนั่นด้วย เราแบบ ไอ้ พาเที่ยว เราไม่ต้องไอ้ดินด่วนดัมซิ่งเราก็เปลี่ยนเป็นดินด่วนพาทัวร์ <laughs> ใช่ไหม
เราทำอาชีพของเราให้ดีที่สุดดีกว่า
เปลี่ยนไปเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ เย้เปลี่ยนไป จะได้ไปเห็นนั่นเห็นนี่เขาด้วย
เห็นนั่นเห็นนี่ยากแล้วขับรถไปดูตัว
ไหนเราไปรถทัวร์ไปแบบคนเยอะๆไหน
รถทัวร์ลงทุนกี่ล้านถามหน่อย ลงทุนกี่ล้านเอา
เราจะเอาไอ้แปดแสนก็มี <laughs> เอาไอ้เจ็ดแสนแปดแสนก็มีรถทัวร์แต่เราเอาสภาพดีๆเอาก็เอาสักล้านสองล้านสาม เอา
เงินล้านอ่ะผมเอาไปทำรถดำขายดีกว่า
นี่ ก็ออกรถทัวร์มามันก็ได้เงินมาเราก็ไปซื้อรถดำมาขายก็ได
รถทัวร์ความเสี่ยงมันเย้อะพี่ประกันชั้นหนึ่งเท่าไหร่
ไหน
เอาประกันชั้นหนึ่งเท่าไหร่เอา
หมื่นกว่าบาท <laughs>
เกือบแสนน่ะ
อะไร
ประกันชั้นหนึ่ง
ถามเขาแล้วนี่ อ้าว
ล็อกตาย
โอ้
เอาเว้ยเปิดไม่ได้ สวย
<laughs> สวยแล้วทีนี้
สวยแล้ว
โอ้
ปอดแม่ง
เออ อะไรแล้วขับขับไปพวงมาลัยล็อกจะทำไงล่ะทีนี้
ลงมาแล้วก็ปลดล็อกตัว
<laughs> ไอตอนขับนะ
เดี๋ยวก็ว่ารถเราสกปรก
อ
ผมเอาเงินล้านอ่ะมาทำรถดำขายดีกว่า
ี ทำรถดำขายไปไง
ใช่
ไม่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 ต้องนั่นหรอก ไม่ต้องหาคนขับ
ใช่
นั่นแหละ จอดขายอย่างเดียวเลย ดู แล้วไม่มีทะเบียนบ้านแล้วจะทำยังไง
เออมาก็เสียเที่ยวอีก
นั่นเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวเรียนบ้านหมอให้ยัง
เป็นบ้านรถก็มีอยู่เลย
ไม่อาจเตอร์เดียวต้องไปมองเป็นคนละเฮ็ดไป
นะไป
เอาอ่ะมึงเอา
พี่รอผมอยู่นี่เด้อ
ไหน
รอผมอยู่นี่เด้อ
ครับ เปิดพัดลมเย็นๆได้อยู่
ฮะ
แต่ถ้าไม่มีเนี่ย
ในห้องแอร์มีห้องแอร์อยู่ เอาอยู่ห้องแอร์ไปไปปิดประตู
<laughs> ครับครับ โอ้ นาโอกระตูนา
เอาตัวแร่
โอ้ตุสเลย
โอ้มันชอบหนังใต้เต้ตัวแร่ไง
มือ มาเสรามาแค่อ่ำปุงอ่าอ่าต้องการตื้อ
อ๋อ
มันบะมันมันเมียนเพลงเลยเรื่องลัง
อันนี้สมัยพลิกยังไงต่อ
โอ้
ไปไงจะเพียงเออต่อ
โอ้ย เอารถจอดครับเดี๋ยวเราจะไป ไปอะไรธกส ไปธกส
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 ไปชำระ
ไม่ไม่ใช่ไปกู้เงินหรือไม่ใช่ไปใช้หนี้ไม่อะไรดอกคือไปแบบธกสเมื่อ
ไปโอน อำ
อำนาจสิทธิ์
นี่ให้ลูก
ให้กับลูกหลาน
มาสิทธิ์ให้ลูกทำ
ชาพนกิจ
ชาพนกิจให้ลูกส่งต่อ
ให้ลูกส่งต่อ
ใส่ชื่อเขา
เพราะส่งมาหลายปีแล้ว
แล้วคน เออ เตยฉบับหนึ่งอาวุธฉบับหนึ่งไอตินฉบับหนึ่งไอจันฉบับหนึ่ง แล้วแม่เหลือสองฉบับแม่จะส่งเอง
ส่งเองครับโอ้ทำหลายทำเยอะ
ทำเยอะ
<laughs> ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่
เพื่อ ทำเยอะปีนึงหมดเยอะแต่นี่แบบอายุมากแล้วก็อยากให้ลูกรับผลประโยชน์ต่อเลย
<laughs> ครับครับครับ
เวลาแม่เป็นอะไรก็คนละฉบับคนละฉบับสบายไม่ต้อง
<laughs> ไปไปเบิกเอาเอง
เออเบิกเงินใช้เองเลย
นั่นแหละ
ไม่ต้องมาวุ่นวายกับใคร
เออ
เหมือนตะทวดอะทำสามฉบับเนาะ
<laughs> ครับ
แล้วให้ลูกคนนู้นช่วยก็ไม่ช่วยคนนี้ช่วยก็ไม่ช่วย
ไม่ช่วยเออ
พอแกเสียไปเอา
แย่งกัน
แม่แม่รับคนเดียวเพราะว่าแม่ได้คนเดียวจะให้ช่วยก็ไม่ช่วยตอนให้ช่วยเนาะ
เออ เออ นั่นแหละนั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อ่ะตอนตอนแกเป็นอะไรก็เลยมามาว่าแม่ได้คนเดียว
อืม <laughs> อ๋อครับ
แม่ก็ต้องทำบุญคนเดียวนะ
ครับ
เขาเขาช่วยมาก็แม่ให้เขาคืนหมดเลยเพราะแม่ไม่เอา
ครับ ไม่เอาเราได้เยอะแล้ว
นั่นแหละเขาช่วยงานศพตามาเสร็จงานยายให้เขาคืนหมดเลย
<laughs> ครับ
ให้เขาเขาช่วยมา ห้าพันแม่ให้เป็นให้เขาเป็นหมื่นนะ
ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ